สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆคนนะคะที่ติดตามเรียนพูดฮีบรูอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ บทเรียนวันนี้นะคะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับคำสรรพนาม บวกกับคำว่ากับ หรือในภาษาฮีบรูอ่านว่าอิ่มนะคะ เรามาดูคำว่าอิ่มคำนี้นะคะใช้กันอย่างไรนะคะ เมื่อบวกเข้ากับสรรพนามนะคะ จะมีการเปลี่ยนรูปแบบสรรพนาม บวกกับคำว่ากับนะคะ ซึ่งเป็นคำที่จะบอกว่า รวบลัดนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ บรรทัดนี้นะคะเป็นบรรทัดคำสรรพนามนะคะ สรรพนามนี้เคยสอนไปแล้วในบทเรียนก่อนๆนะคะ ก็จะทบทวนให้ใหม่นะคะ อันนี้หมายถึงตัวฉัน ตัวผมนะคะ ซึ่งเป็นได้ทั้งชายและหญิงนะคะคำว่าอันนี้นะคะคำแรกนะคะอัตตานะคะอัตตาก็คือผู้ชายนะคะ ผู้ชายคือตัวคุณนะคะอัตแปลว่าผู้หญิงก็คือคุณนั่นแหละนะคะฮูก็คือเขาผู้ชายฮีก็เขาผู้หญิงนะคะอันนาคานุก็คือพวกเรานะคะอาเทมพวกคุณนะคะอาเทนพวกคุณเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอาเทนที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะเฮมก็คือพวกเขา พวกเขาก็คือพวกเขาผู้ชายนะคะเฮนนั้นก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ให้เราดูรูปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะว่าสรรพนามนี้เรียกชายหรือเรียกหญิงนะคะ แถวที่สองนะคะ บวกกับคำว่ากับแล้วนะคะ จะเป็นดังนี้ค่ะคำแรกนะคะ อีตี้ก็หมายถึงกับฉันนะคะ ซึ่งในภาษาฮีบรูจะไม่แยกนะคะ ถ้าแยกก็ได้ค่ะ อย่างเช่น อันนี้ อิ่มนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีการตัดนะคะ รวบลัดนะคะ ก็จะเป็นอีตี้ อีตี้ก็หมายถึงกับฉันนะคะคำที่สองค่ะ อีทคฮา อีทคฮาหมายถึงกับคุณนะคะ กับคุณก็คือคุณผู้ชายนะคะ ดูสัญลักษณ์นะคะ คำที่สามค่ะ อีตัค อีตัคก็คือ กับคุณเหมือนกัน แต่ใช้กับผู้หญิงคนเดียวนะคะ ก็คือคุณนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า อีโตก็คือ กับเขา เขาก็คือเขาผู้ชายนะคะ อีตา อีตาก็คือกับหล่อนนะคะ หรือกับเธอนะคะ อีตานูนะคะ อีตานูก็คือหมายถึง กับพวกเรานะคะ คำว่า อีทเคฮ็ม ก็คือกับพวกคุณนะคะ กับพวกคุณที่เป็น เฉพาะผู้ชายล้วน หรือ มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นั้นเรียกว่า อีทเคฮ็ม ก็คือพวกคุณนะคะ คำต่อมาค่ะ อีทเคฮ็น นะคะ เฉพาะกลุ่มผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ก็คือ กับพวกคุณ คำต่อมาค่ะ อีตัม อีตัมก็คือ กับพวกเขา ถ้ามีทั้งชายและหญิงรวมกันก็จะใช้ อีตัมเหมือนกันนะคะ คำสุดท้ายค่ะ อีตัน นะคะ อีตัน นอหนูนะคะ ก็จะเป็น เฉพาะกลุ่มผู้หญิงเท่านั้นนะคะ กับพวกหล่อนหรือกับพวกเธอนะคะ นี่คือทั้งหมดที่ใช้กับคำว่าอิ่มนะคะ บวกกับคำสรรพนามนะคะ นั่นเองนะคะ อีตี่ อีทคฮา อีตัค อีโต อีตา อีตานู อีทเคฮ็ม อีทเคฮ็น อีตัม อีตัน นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็วนกลับมาดูใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะยกตัวอย่างต่างๆนะคะ ประโยคสั้นๆนะคะ ให้เราได้ เห็นความแตกต่างนะคะ กับคำว่าอิ่ม นะคะ และคำที่บวกกับสรรพนามแล้วนะคะ ประโยคแรกเลยค่ะนะคะ ประโยคแรกก็คือ ดานิเอล โลเมด อิม ดาเลีย นะคะ เราสามารถแยกคำว่าอิ่มแบบนี้ได้ค่ะ ชื่อระหว่างคนกับคนนะคะ ไม่ใช่ชื่อสรรพนามนะคะ ถ้าเป็นชื่อคนกับคนก็จะใช้คำว่าอิ่มนะคะ เห็นไหมคะ ดานิเอล โลเมด อิม ดาเลีย นั่นเองนะคะ ความหมายก็คือ ดานิเอล เรียนกับดาเลีย นั่นเองนะคะ ประโยคนี้จะยังไม่แยกนะคะคำว่าอิ่มดูตัวสีเขียวนะคะ เรามาดูประโยคด้านซ้ายมือค่ะ ซึ่งเป็นประโยคที่บวกกับคำว่า อิ่มแล้วนะคะ ฮูโลเมตอีตานะคะ เรามาดูคำว่าอีตานะคะ อีตาซึ่งเป็นคำที่บวกกับคำว่าอิ่มแล้วนะคะ ซึ่งหมายถึงก็คือ เขาเรียนกับหล่อน หรือเขาเรียนกับเธอนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคนี้ยังไม่มีการบวกกันนะคะ ซึ่งจะใช้อิ่มนะคะ เป็นหลักนะคะ อิ่มยังไม่มีการบวกกับสรรพนามนะคะ ดาเลียโลเมเดต อิ่ม ดานิเอล ครั้งนี้กลับกันนะคะ เมื่อกี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ครั้งนี้จะเป็นผู้หญิงขึ้นต้นนะคะ ดาเลียโลเมเดตนะคะ โลเมเดตก็คือเรียนนะคะ อิ่มก็คือกับดานิเอล ก็คือดานิเอล ชื่อดานิเอลนะคะ ผู้ชายนะคะ ก็หมายถึงดาเลียนะคะ เรียนกับดานิเอลนั่นเองนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เรามาดูนะคะ ประโยคนี้จะเป็นประโยคที่บวกกันแล้วนะคะ บวกกันแล้วกับคำว่าอิ่มนะคะ ซึ่งเป็นคำที่รวบลัดนะคะ He lomedet ito he ก็คือตัวผู้หญิงนะคะ ตัวผู้หญิงตัวเขาเนี่ย เรียนกับเขาผู้ชายคนนี้ หล่อนหรือเธอนะคะ เรียนกับเขานะคะ อีโตก็คือเขานะคะ ดูตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ซึ่งแบ่งให้ชัดเจนแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับใครนะคะ คำนี้นะคะเป็นคำตัดแล้วนะคะ แต่ด้านขวามือยังไม่ได้ตัดนะคะ เป็นคำว่าอิ่มเต็มตัวนะคะ เรามาดูประโยคต่อมาค่ะ ประโยคด้านขวามือนะคะ อันนี้โลเมเดตอิมดานิเอลเวดาเลียนะคะ อันนี้จะมีบุคคลทั้ง3บุคคลเกี่ยวข้องกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวฉันหรือผม แต่ในประโยคนี้จะพูดถึงผู้หญิงนะคะ อันนี้โลเมเดตอิมดานิเอลเวดาเลียนะคะคำนี้นะคะยังไม่มีการตัดนะคะ เป็นคำอิ่มคำว่าเต็มตัวนะคะ แต่ให้เรามาสังเกตว่าประโยคนี้อันนี้โลเมเดตนี้นะคะ ถ้าพูดถึงอันนี้โลเมเดตมีตาบตัวสีแดงนะคะ ให้เรารู้ไว้ว่าอันนั้นคือเป็นประโยคของผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะใช้เพียงคำว่าอันนี้โลเมดแค่นั้นจบนะคะ ไม่มีคำว่าเด็ดนะคะ ความหมายก็คือ ฉันเรียนกับดานิเอลและดาเลียนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคด้านซ้ายมือค่ะ ซึ่งเป็นประโยคที่ตัดแล้วรวบลัดแล้วนะคะ จะกลายเป็นนะคะ อันนี้โลเมเดตอีตัม ก็คือหมายความว่าฉันเรียนกับพวกเขา พวกเขาในที่นี้หมายถึงดานิเอลกับดาเลียนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นอีตัม เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะจะเป็นการรวบลัดนั่นเองนะคะ ซึ่งจะไม่มีการเรียกชื่อเหมือนด้านขวามือนะคะ ลองสังเกตนะคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยคนี้กันนะคะ את יכולה לדבר איתי นะคะ คุณสามารถพูดกับฉันหรือผมได้นะคะคำว่า อีตี่ นั้นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่คำว่าคำแรกนะคะ อัตนั้นเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ประโยคคำว่า อัตยาโคลานะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ตัดรวบลัดแล้วนะคะ จึงกลายเป็นอีตี้นะคะ กับฉันกับผมนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคด้านซ้ายมือค่ะ อัตตายาโคลเลตาเบลอีตานู นะคะ หมายถึง คุณสามารถพูดกับพวกเราได้นะคะ อัตตายาโคลเลตาเบลอีตานู คุณสามารถพูดกับพวกเราได้นะคะคำว่าอีตานูก็คือพวกเรานะคะ อัตตาก็คือคุณ คุณที่เป็นผู้ชายนะคะ เรามาดูประโยคนี้กันค่ะ ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ตัดแล้วนะคะ ซึ่งในประโยคนี้บอกว่า hem yaholim letaber itchem นะคะ หมายความว่าอย่างไร พวกเขาสามารถพูดกับพวกคุณได้นะคะคำว่าพวกคุณนั้นก็คือ อีทเคม เรามาดูประโยคซ้ายมือนะคะ אתם יכולים לדבר איתכן นะคะ หมายความว่าพวกคุณสามารถพูดกับพวกเธอได้นะคะ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์นะคะ ประโยคนี้นะคะ hem makirim itan นะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพวกเขารู้จักกับพวกหล่อนหรือพวกเธอนะคะ เฮน มาคิโรตอีตัม นะคะ หมายความว่า พวกหล่อนหรือพวกเธอ รู้จักกับพวกเขานะคะ คำว่ากับพวกเขานั่นก็คือ อีตัมนะคะ เรามาดูประโยคด้านขวามือนะคะ อันนี้มาคิร อีตัคนะคะ หมายความว่า ผมรู้จักนะคะคำว่ามาคิรก็คือผมรู้จัก กับคุณนะคะ คุณก็คือคุณผู้หญิงนะคะ เรามาดูประโยคด้านซ้ายมือค่ะ อันนี้ มาคิระ อิทค่ะ นะคะ ฉันรู้จักกับคุณ คุณในที่นี้หมายถึงผู้ชาย นะคะ ซึ่งทั้งสองประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคที่ รวบลัดแล้วนะคะ ซึ่งไม่ต้องแยกคำว่าอิ่มออกจากกันนะคะ ถ้าเราใช้กับสรรพนามที่ไม่เป็นชื่อนะคะ เราก็ใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ ในประโยครูปแบบเหล่านี้นะคะ เราจะใช้ คำสรรพนามบวกกับอิ่มนะคะ รวมกันนะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ ในการพูดภาษาฮีบรูนั้น จะมีการรวบลัด หลายตัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้ คำศัพท์บวกอิ่มนะคะ อีกหลายๆตัวนะคะ ที่คล้ายๆกับ ตัวนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับคำว่ากับหรืออิ่มในภาษาฮีบรูนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจมากขึ้นในการใช้ศัพท์คำนี้อย่างถูกต้องนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะ เลฮิตราโอดค่ะ สวัสดีค่ะ